สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ Mokuna Trio Rich and Smooth น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh
บุญนำพาหรือวาสนาน้อมนำ
ก็ขอให้ลุงแดงเป็นอย่างนี้ตลอดไปนะ อะไรที่ทำให้เราบั่นทอนจิตใจที่บางที มีอะไรที่ทำให้เราท้อ ก็ขอให้รู้ว่าหนูแม่ยังหวังพึ่งลุงแดง และก็ให้ลุงแดงเป็นหัวหน้าครอบครัวแทนพ่อต่อไปค่ะ
ยังหวังพึ่งนะ จงรอคอยอย่าได้เศร้าซอยคนดี น้องจงรอคอยพี่ ไม่นานกี่ปีหรอกเจ้า
ช่วงที่2สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับ หลังจากที่ได้ดู การร้องเมื่อสักครู่แล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวถามพี่เอกก่อนเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไง
คือจริงๆพี่ศรีครับคนที่เล่นลิเกมาได้ในระดับนี้แล้วก็จากการฟังคำร้อง จากดูท่าดูทีในการรำเนี่ย ต้องบอกว่า เขาก็คือปราชญ์ของแผ่นดินคนหนึ่งผมขออนุญาตใช้คำนี้เลย
ครับ
แต่ว่าในวิถีชีวิตของคนในการเดินทางเนี่ย เหมือนเราขับรถไปบนถนนนะครับ บางคนมันก็เจออุบัติเหตุ
ครับ
บางคนไม่เจออุบัติเหตุแต่แวะข้างทางบ่อย แต่บางคนก็ไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยนั่นก็คือประสบความสำเร็จในชีวิต ก็แล้วแต่โชคชะตาของแต่ละคนมันเป็นยังไง วันนี้ผมถือว่าคุณมดแดงได้เดินทางมาถึง ช่วงหนึ่งของชีวิตที่ ได้มาเจอ ร่มไม้ชายคาที่มีอบอุ่น
ครับ
ทางด้านจิตใจ
ครับ
แล้วก็ตัวคุณเองด้วยก็ตัวเป็นคนที่ พิสูจน์ให้เขาได้เห็นว่าบ้านหลังนี้คุณพร้อมที่จะอยู่ในบ้านหลังนี้ได้ ขอบคุณที่มาแชร์ความรู้สึกดีๆขอบคุณที่นำเรื่องราวดีๆโดยเฉพาะวันนี้คุณไม่ใช่เป็นคนที่รักษาวัฒนธรรมแต่คุณเป็นคนแบกวัฒนธรรมของชาติครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ น้องแอมครับ
ครับ
เป็นไงบ้าง
ได้ฟังเรื่องราวของพี่วันนี้นะฮะของพี่มดแดงเนี่ย ผมเชื่อว่ามันก็เป็นบทเรียน ของผมที่ผมจะต้องเรียนรู้ไว้และสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยนะครับว่าจะต้องเอาพี่เป็นแบบอย่าง นั่นคือ อย่าท้อพี่มดแดงสุดยอดมากจริงๆผมชอบพี่
ขอบคุณมากครับน้องแอมครับ พี่ไฮครับเชิญครับ
ค่ะ ก็ต้องกล่าวขอบคุณอีกนะคะพี่มดแดงที่มาเล่าเรื่องราวดีๆให้กับพวกเราได้ฟังกันนะคะเพราะว่า เรื่องราวของพี่เนี่ยมันเป็นชีวิตที่อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้
ครับ
มันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงวันเนี้ยฟังแล้วเนี่ยหนูไม่ใช่ให้กำลังใจพี่นะพี่ให้กำลังใจหนูเต็มๆเลยแล้วอยากให้พี่มารอบต่อๆไปแล้วมาเล่าเรื่องอะไรแบบนี้ให้เราฟังใหม่นะคะไอ้8ชีวิตที่ยังไม่ได้เล่ามาเล่าอีกนะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ไฮครับ พี่รุ้งครับ
ค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าตลอดเวลาที่นั่งดูพี่นะคะ มันเพลินมากอ่ะ พี่มีเบอร์ไหมเดี๋ยวหนูโทรไปให้พี่
เฮ้ย
จริง คืออย่างหนึ่งที่แบบนับถือน้ำใจพี่มากๆ คือพี่อยู่จุดที่สูงสุดอะแล้ววันหนึ่งพี่พุ่งลงไปในจุดที่แบบเรียกว่าต่ำสุดได้เลยอะไรเงี้ย แต่พี่ไม่ท้อถอยอะเป็นคนที่เข้มแข็งร้องไห้แค่ครั้งเดียวอย่างเงี้ย กับเรื่องที่แบบมันสมควรจะร้องไห้อะถูกต้องใช่ไหมหลังจากวันนี้หนูเชื่อว่าชีวิตพี่จะดีขึ้นอีกมากๆเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
เชิญพี่ยงครับ
ผมไม่รู้ว่ามดแดงคือใคร และใครคือเป็นมดแดง
ครับ
แต่ผมได้ฟังแล้ววันนี้ผมรักมดแดงครับ จริงๆฮะ ผมรักคุณมากเลย
รักด้วยนะ
รักแบบผมก็รักจริงๆครับ คุณมดแดงทราบไหมว่าสิ่งหนึ่งที่คุณทำให้พวกเรารักคุณเพราะอะไร ชีวิตคุณไงฮะ
ครับ
ชีวิตที่รันทดเหลือเกินชีวิตที่น่าสงสารมากๆ
9 ชีวิต
ที่สำคัญก็คือ เวลาคุณร้องลิเกน่ะ มันได้อารมณ์มันได้ใจมันได้ความรู้สึกที่สุดยอดมากๆยิ่งท่อนสูงโอ้โหใจจะขาดผมชอบมากเลยคือได้โหนได้เอื้อนถึงสุดสุดจริงๆผมเชื่อว่าชีวิตหลังจากนี้ไปเนี่ยคุณมดแดงจะไม่มีสิ่งที่ไม่ดีเลยนะจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตผมเชื่ออย่างนั้นขอให้โชคดีตลอดไปครับคุณมดแดง
ขอบคุณมากครับพี่ยิ่งยงครับ พี่ลิงครับเชิญครับ
พี่เนี่ยเป็นคนเล่าเรื่องได้ดีมากเลย แม้แต่พี่ร้องเพลงคนเดียว พาเราเนี่ยเข้าไปกับพี่ได้ชนะไม่รู้เดี๋ยวมันต้องมีอีกคนหนึ่ง แต่พี่เนี่ย งานลิเกชุกแน่นอน
ขอบคุณครับพี่ครับ ต้องบอกวันนี้ประทับใจจริงๆได้ฟังเรื่องราวที่เป็นตำราชีวิตจะมีคนมักจะถามอยู่ตลอดเวลาว่าเวลาเราเจอปัญหาเราจะทำอย่างไร วันนี้เราได้คำที่ทีเด็ดมากนั่นก็คือทำใจครับคุณผู้ชมครับ คงจะแก้ที่ไหนไม่ได้ต้องแก้ที่ใจเราหมื่นล้านกำลังใจก็คงไม่เท่ากับกำลังใจตนเองอุปสรรคร้ายแรงแค่ไหนเราก็จะผ่านไปได้อย่างแน่นอนผมเป็นกำลังใจให้ครอบครัวแล้วก็พี่มดแดงนะครับขอให้ข้ามผ่านไปได้และนี่คือเรื่องราวของพี่มดแดงนะครับ ครับ ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจครับไปดูกันว่าเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรชมครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายสุรเชษฐ์นามสกุลภูฉายาชื่อเล่นชื่ออิน อายุ 23 ปีเป็นหนุ่มจากเมืองกาฬสินธุ์มีอาชีพเลี้ยงแพะครับแต่ก่อนพ่อของผมเป็นช่างซ่อมรถยนต์รายได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่มีรถมาให้ซ่อมทุกวันผมก็เลย เสนอพ่อไปให้เลี้ยงวัวเพราะว่าราคามันสูงมากครับราคาดีมากตัวเมียประมาณ10,000ตัวผู้ก็ 50,000ผมเอาบ้านเข้าจำนอง100,000 เพื่อจะซื้อวัวพ่อพันธุ์2ตัวมาคุมฝูง ของวัวตัวเมียที่บ้านผมตัวเมียนี่ ผมพอมีเงินเก็บจากการทำไร่ไถนาส่งธกส.เก็บหยิบยืมบ้างอีกประมาณ 350,000 ซื้อตัวเมียมา34ตัวแต่พอ ถึงยุคราคาตกต่ำมากวัวตัวผู้ที่ผมเคยซื้อมา 50,000 ผมขายได้แค่ 15,000 แล้วตัวเมียประมาณ 5,000 ครับพ่อเครียดครับก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร ก็ซ่อมรถ ไปเรื่อยๆก่อนตอนนั้นช่วงที่ขาดทุนเรื่องวัวเยอะๆนะครับผมเรียนอยู่ชั้นม.3 ผมก็กลับไปเรียนม.4 ใหม่ครับเรียนอยู่ประมาณ2ปีนะครับพักใจไปกับการขาดทุนไปลองอ่านหนังสือข้อมูลแพะอยู่เห็นธุรกิจมันเริ่มดีขึ้น ผมก็ไปซื้อมาตัวละ700ครับ3ตัว 2,000 บาทครับพอผ่านไป1ปีนะครับราคาแพะ จาก700บาทนะครับเพิ่มเป็นตัวละ 3,000 ผมก็รู้สึกโอ้มันน่า จะกอบกู้ขึ้นมาได้ สักนิดหนึ่งผมอยากได้แพะแต่ไม่มีเงินก็เลยไปรับจ้างเล่นดนตรี คืนละ300นะครับเพื่อจะเก็บเงินมาซื้อแพะตัวละ 3,000 พอได้เงินครบ 3,000 ผมก็ไปซื้อแพะซื้อไปเรื่อยๆซื้อแบบไม่หยุด
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตัวคะ
30 ตัวครับคนซื้อนะครับถ้าส่วนน้อยนี่จะเป็นซื้อไปเลี้ยงต่อแต่ว่าถ้าซื้อเป็นส่วนใหญ่ จะเป็นพ่อค้าคนกลางครับเขาซื้อไปส่งตลาดครับเพราะว่า คนหันมากินแพะเยอะเดี๋ยวผมจะขอแนะนำพ่อของผมที่สู้ชีวิตเคียงบ่าเคียงไหลกับผม
สวัสดีครับ
พ่อของผมชื่อเพศอายุ54ปีครับความฝันของผมคือผมอยากจะเป็นคาร์บอยครับคาร์บอยคือ ต้องมีแพะจำนวนเยอะๆขี่ม้าเลี้ยงแพะครับผมอยากจะมาร้องเพลงในรายการจันทร์พันดาวเพื่อจะนำเงินมาใช้หนี้ที่ตอนเลี้ยงวัวมันขาดทุนสู้ครับ
ขอต้อนรับคุณสุรเชษฐ์ภูฉายาหรือน้องอินหมายเลข 16 ครับ สวัสดีครับน้องอินครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่านเรื่องราวของน้องอินแล้วเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนเราเป็นเถ้าแก่น้อยยังไงก็ไม่รู้
ครับ
เหมือนเป็นคนที่ชอบคิดอยากทำธุรกิจตั้งแต่เด็ก
ครับ
ตอนนี้ 30 ตัวตั้งเป้าไว้ว่าจะเพิ่มขยายอีกประมาณเท่าไหร่
100 ตัวครับ
100 ตัวเลย
ครับ
ยังทำเหมือนเดิมไหมอิน
ทำครับ
อินยังคงทำเหมือนเดิมแปลว่าทุกวันนี้ตอนนี้มีอยู่
ใช่ครับ
30 ตัวแล้ว
อ่า
30 ตัวแล้วยังคงเล่นดนตรี
ครับ
รับจ้างอย่างอื่นต่อด้วย
ครับ
ขาดอีก 70 ตัว ถ้าได้ 100 ตัวแล้วจะเป็นยังไง
ถ้าได้100ตัวนี่อัตราการเกิดของแพะ5เดือนออกครั้งหนึ่งแพะ100ตัวลูกจะออกประมาณ400ตัวต่อปีครับ
ความฝันของอิน วันนี้
ความฝัน
คืออะไร
ผมจะแบ่งเงินเป็น3ส่วนที่ไม่เท่ากัน ส่วนแรกผมจะนำไปใช้หนี้เหลือมากเหลือน้อยผมจะนำไปซื้อแพะให้ครบจำนวน100ตัว ส่วนที่2อีก 300,000 บาท ผมจะนำไปสร้างโรงเรือนที่แพะ100ตัวผมจะไปอยู่ จะทำให้เป็นแพะต้นแบบ เพราะว่าจังหวัดกาฬสินธุ์ผมยังไม่มีฟาร์มแพะสักฟาร์มเลย แล้วอีก 400,000 สุดท้าย ผมจะเอาเข้าการกุศลซื้อเครื่องดนตรีให้กับโรงเรียนครับ
อู้หู
กำลังใจเหล่านี้คือมาจากพ่อแม่หมดเลย
ใช่ครับ ครอบครัวผมนี่จะเป็นครอบครัวที่ให้กำลังใจกันมากครับ เวลาทำงานอะไรนี่ ตอนกลางคืนแทบจะไม่ได้นอนครับ ถ้าผมกลับมาบ้านนี่ จะนอนคุยกันทั้งคืน ผมกับพ่อแม่จะนอนด้วยกัน3คนเลยครับ ตอนกลางคืนผมกลับบ้านผมจะนอนคุยกันนะ ธุรกิจเราจะทำยังไง เราจะไปยังไง
ความรู้สึกเราเครียดกันไหมหรือว่าเราเหนื่อยกันไหมหรือเราท้อกันไหมคือในบรรยากาศในขณะคุยมันเป็นยังไงพี่อยากรู้
มีคนท้อต้องมีคนปลอบครับ ถ้ายิ่งคนหนึ่งเสียใจอีกคนหนึ่งไปซ้ำเติมนี่ยิ่งหนักเข้านะครับ ผมจะคล้ายๆกับว่าถ้ามีปัญหานี่ เราเดินหนีได้เราต้องหนีไปก่อน อย่าเพิ่งมาต่อสู้ เหมือนกับ ท่อนไม้มันมากับน้ำแรงๆนี่เราจะเอาอะไรไปขวางมันขวางไม่ได้ครับ
ขออนุญาตพูดคุยกับคุณแม่วันนี้คุณแม่มาไหมครับ
ครับมาคุณแม่ครับ
คุณแม่อยู่ไหนฮะคุณแม่ครับ
อยู่ตรงนู้นครับ
คุณแม่สวัสดีครับลูกชายเราคนนี้เป็นยังไงบ้าง
ว่าก็เป็นเด็กดีตัวแต่น้อยๆผมก็เลี้ยง อยากเลี้ยงนั่นเลี้ยงอันนี้เนาะแม่ก็ซอยเลี้ยงไปทั้งตัวเดี๋ยวนี้ก็บ่ได้อยู่บ้านเนื้อแม่ไปเลี้ยงอยู่ทงพู้นเด้อ
ป้า
เลี้ยงแบ่เลี้ยงหยังนั่นอยู่ในบ้านบ่ได้เด้อทุกข์จนหนให้คือหยังนี่เด้อ
จ้ะ เขาเคยบ่นว่าเหนื่อยไหมแม่
บ่ มีแต่ แม่อยากได้แม่อยากได้อยู่หันแล้วมีแต่ดันดันอยู่หันแล้วอยากได้หลาย
วันนี้มาสู้ชีวิตในรายการเพื่อแม่เพื่อครอบครัว แม่มีอะไรอยากจะบอกลูกชายของเราคนนี้ไหมครับ
ไม่
แม่ก็ดีใจนำเด้อบักหลาเด้อ
คนเดียวก็สามารถเรียกตลาดได้
ให้สู้ชีวิตตลอดไปเด้อบักหลาเด้อ
น่ารักจริงๆ
คุณแม่เป็นคนน่ารักมากจริงๆนะคุณผู้ชมสามารถเป็นกำลังใจให้กับน้องอินและครอบครัวได้ด้วยการพิมพ์หมายเลข 16 ครับคุณผู้ชมครับแล้วส่ง SMS มาที่ 4777888 เอาละอยากฟังน้ำเสียงของนักดนตรีเหลือเกิน
ครับ
จะร้องเพลงอะไรครับน้องอิน
ผู้กองหน้าห้านครับ
ผู้กองหน้าห้านเป็นกำลังใจให้กับน้องอินด้วยครับเชิญครับ
ขอเสียงหน่อยครับ มีงานบ้านใดคอยก็ไปละเที่ยวเป็นประจำเขามีหมอลำตอนหัวค่ำเต้นอยู่นานบ่แม่นตำรวจบ่ได้เป็นทหารไม่ได้รับราชการแต่คนเอิ้นว่าผู้กองเดือกเดือกมารีราเริ่มออก เรากอกละอมเกินอมเกิน เข่งเข่งสู่ละเมาอยู่เบิดคืนบ่สมคนอื่นนาหานเฮา คุณสุมคนฟังละถึงปอยถึงดาบักผีบักหาบ่เป็นหยังคอยบ่ได้ยิน เราเข้าป่ามีแต่เสกับดินอ่อนอยู่ไงกินกินอยู่หน้าเวทีหมอลำ เสียงดังดัง บ่อ่อนซ้อนซ้ำละคำคนสีวาบ่อ่อนซ้อนซ้ำละคำคนสีวาลินลินมาบักลาวขาวเก่งสู่บ่หูห้องอยู่งานมัวนาหานบ่ได้เกิดน้ำไผ่เรื่องนิสัยเกเรกะว่าดีบ่ได้ ไปเที่ยวงานใดก็ถือแต่หมู่เขาตีโซขาดใจที่หน้าเวทีบ่ยานไทย ออกอาการโวยวายคือโตนใหญ่พอทนเขามันใส่เก็บกองไว้เหยียบขี้ดิน ผู้กองเอ้ยผู้กองนานถือเขาตีมาจนคานถือเหยียบมาจนชิน งานไหนงานนั้นเลือดหัวต้องไหลรินบางครั้งหลับขาตรินเอินบ่ได้ยินไปฟื้นลงบานเบิ่งบาดแผลเรื่องหัวห้อยแก้วห้อยขวดชอบหาความเก็บปวดจนได้อยู่ในงานตำแหน่งผู้กองผู้กองผู้กองนานเสียงปล่อยด่าจากชาวบ้านนั่นแหละคือคำอวยพร จากห้อยคอละห้อยขวดเขายองจากห้อยคอละห้อยขวดเขายองเพราะกองจองคัดเพื่อได้เก่งสู่บ่โหห้องเก่งลายในให้บ่เบางวนลืมตัวห้องว่าโวเสียงดังสั่งแต่หมอลำเตย สั่งแต่หมอโอ้ยลำเตยนอลำเตย
โอ้โห คนเรานี่ดูภายนอกอย่างเดียวไม่ได้จริงๆนะ เมื่อกี้ยืนคุยนี่เป็นคนสุภาพมากเลยพอร้องเพลงแล้วมาเลย หมุนเข็มขัดขึ้นมาทันทีคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
คนที่คิดแบบนี้เนี่ยนะ มันมาทั้งพร้อมโชคและวาสนาไม่ต้องไขว่คว้า เพราะเราเรียนรู้ด้วยตัวเอง แต่ว่าพี่เชื่อว่ามันอยู่ที่วาสนา
อ้าว
คนคิดแบบนี้เนี่ย